สวัสดีค่ะ Sugarfur ค่ะสำหรับวันนี้ครัวบ้านเราจะมาชวนเพื่อนๆทำขนมปังแซนด์วิชง่ายๆสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เป็นขนมปังที่มีเนื้อสัมผัสเหนียวนุ่มหนึบ และสามารถเก็บไว้ได้นานหลายวัน ขนมปังชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าโชกุปังนั่นเองค่ะ เริ่มจากเราจะมาทำหัวเชื้อยูดาเนะกันก่อนนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปในหม้อต้มให้พอเดือดค่ะ จากนั้นเราจะเตรียมแป้งขนมปัง 100 กรัม แล้วก็เกลือ 1/8 ช้อนชา ตามด้วยน้ำตาลทราย 10 กรัมค่ะ จากนั้นคนผสมให้เข้ากันค่ะ สำหรับยูดาเนะนะคะ เราจะใช้อัตรา 1 ต่อ 1 ค่ะ คือแป้ง 1 ส่วนแล้วก็น้ำ 1 ส่วนนะคะ ยูดาเนะคือตัวช่วยที่ทำให้ขนมปังของเราเหนียวนุ่มหนึบ และช่วยยืดอายุขนมปังของเราด้วยค่ะ เทน้ำเดือดลงไปผสมกับแป้งในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 ค่ะ สำหรับในคลิปแป้งของเรา 100 กรัมนะคะ ดังนั้นน้ำร้อนก็จะต้อง 100 กรัมเช่นกันค่ะ คนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราจะห่อด้วยพลาสติกแรปนะคะ แล้วก็พักไว้ในตู้เย็นประมาณ 6 ชั่วโมงก่อนนำมาใช้ค่ะ ถ้าใช้ไม่หมดสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์ค่ะ ห่อแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะพักไว้ในตู้เย็นก่อนค่ะ เรามาเริ่มทำขนมปังกันเลยค่ะ เราจะเทแป้งขนมปังลงในชามผสมนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ แล้วก็หัวนมผงนะคะ คนผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ พอได้แบบนี้แล้วพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราจะเตรียมนมสดจืดแล้วก็ผสมวิปปิ้งครีมลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือยีสต์นะคะ จากนั้นเราจะคนผสมให้เข้ากันดีค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ เราก็จะนำไปเทในส่วนผสมแห้งที่เราเตรียมไว้ค่ะ เทลงไปเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ตามด้วยหัวเชื้อยูดาเนะของเราที่เราทำพักไว้ในตู้เย็นประมาณ 1 คืนค่ะ จากนั้นเราจะใช้ไม้พายคนผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ คนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันดีแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะคลุมด้วยพลาสติกแรปนะคะ พักไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ หลังจาก 20 นาทีผ่านไปนะคะ เราจะมาเริ่มนวดแป้งกันค่ะ โดยการที่เราจะใช้เนยนิ่มนะคะ คลุกเคล้าเข้าไปในแป้งของเราก่อนค่ะ จะใช้เป็นเนยนิ่มแบบนี้หรือว่าเนยละลายก็ได้นะคะ เขาจะซึมเข้าส่วนผสมได้ง่ายค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะนำไปนวดต่อบนโต๊ะนะคะ เราจะใช้แป้งนวลให้น้อยที่สุดค่ะ เพราะถ้าใช้แป้งนวลมากไปขนมปังของเราที่ได้จะมีลักษณะค่อนข้างกระด้างค่ะ เราจะนวดสลับกับฟาดเบาๆประมาณ 15 นาทีค่ะ จะสังเกตว่าโดของเราค่อนข้างที่จะเหลวนะคะ นั่นคือเรื่องปกติค่ะ ถ้านวดเครื่องโดประมาณนี้จะไม่ติดเครื่องค่ะ แต่ถ้านวดมือเนี่ยจะทำให้ติดมือของเรานะคะ ดังนั้นแป้งนวลช่วยได้ค่ะ แต่เราจะทำให้ใกล้เคียงกับเครื่องมากที่สุดนะคะ เราจะไม่ใช้แป้งนวลค่ะ ถ้าติดโต๊ะหรือติดมือมากๆเนี่ย สามารถใช้เนยทาได้เล็กน้อยค่ะ แต่อย่าทาเยอะนะคะ ตัวช่วยของเราอีกอันนึงก็คือสแคปเปอร์ค่ะ เรานวดสลับฟาดมาประมาณ 15 นาทีได้นะคะ จะสังเกตว่าโดของเรามีลักษณะที่เนียนขึ้นนะคะ โดจะยังติดมือเราอยู่ค่ะ นั่นเป็นเรื่องปกตินะคะ เราจะสัมผัสเนยเล็กน้อยค่ะ และทาเนยบนโต๊ะเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราจะฟาดต่ออีก 5 นาทีค่ะ ฟาดแล้วก็ตวัดข้อมือแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ฟาดแล้วก็สะบัดข้อมือแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ จะสังเกตว่าโดของเราเนื้อเนียนสวยมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เราฟาดครบ 5 นาทีแล้วนะคะ จะสังเกตว่าผิวโดของเราสวยมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราจะมาเช็คฟิล์มกันค่ะ ฟิล์มของเราเป็นยังไงบ้างเอ่ย สวยค่ะ ไม่ขาดง่ายนะคะ เราสามารถดึงให้บางได้ค่ะ คลึงให้บางได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ สำหรับเราเราว่าโอเคแล้วนะ ประมาณนี้ค่ะ ใครมีแรงเนี่ยจะฟาดต่ออีกก็ได้นะคะ สำหรับเราแค่นี้ก็พอค่ะ เราจะมาพักแป้งกันค่ะ คลึงให้เขาหน้าเรียบแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะคลุมด้วยพลาสติกแรปนะคะ เราจะพักโดไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ หลังจาก 1 ชั่วโมงผ่านไปนะคะ จะเห็นว่าโดของเราขึ้นฟูเป็น 2-3 เท่าเลยค่ะ เพราะว่ายีสต์ทำงานดีมากเลยนะคะ จากนั้นเราจะชกไล่ลมเบาๆค่ะ คลึงให้ผิวโดของเราเรียบตึงนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะตัดแบ่งออกเป็น4ส่วนค่ะ โรยแป้งนวลบนโต๊ะเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องโรยเยอะนะคะ จะกะเอาแบบนี้หรือว่าจะนำไปชั่งก่อนก็ได้นะคะ ตัดให้เขามีขนาดเท่าๆกันค่ะ จากนั้นเราจะคลึงเป็นก้อนกลมๆนะคะ ไล่ลมออกให้หมดเลยนะคะ ได้แบบนี้เราก็พักไว้ก่อนค่ะ ถ้าเราทำช้าเนี่ยต้องหาผ้าหรือว่าพลาสติกคลุมไว้ก่อนนะคะ ไม่งั้นโดของเราจะผิวแห้งค่ะ จากนั้นเราจะเตรียมพิมพ์กันก่อนค่ะ เราจะใช้เป็นเนยขาวหรือว่าเนยสดก็ได้นะคะ ทาพิมพ์ของเราให้ทั่วเลยค่ะ ถ้าเป็นเนยสดให้ใช้เนยสดจืดนะคะ ทาให้ทั่วพิมพ์แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะมาขึ้นรูปขนมปังกันค่ะ เราจะวางส่วนที่ไม่สวยหงายขึ้นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะโรยแป้งนวลเล็กน้อยค่ะ อย่าโรยเยอะนะคะ ใช้เพียงเล็กน้อยก็พอค่ะ แล้วก็รีดให้เขาเป็นแผ่นยาวนะคะ ประมาณ 15-20 เซนติเมตรค่ะ รีดให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะจะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะพับขอบทั้งสองด้านเข้าหากันค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นรีดทับเบาๆให้สนิทกันดีค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะม้วนให้แน่นค่ะ ค่อยๆม้วนให้แน่นแล้วก็ตึงนะคะ แบบนี้ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะเก็บตะเข็บให้เรียบร้อยค่ะ แบบนี้ค่ะพอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะนำไปวางไว้ในพิมพ์ขนมปังที่เราทาเนยไว้ ซึ่งเราจะวางด้านที่เป็นตะเข็บนะคะ ส่วนนี้ค่ะ ลงไว้ด้านล่างของพิมพ์ขนมปังค่ะ เราจะวางส่วนที่เป็นตะเข็บลงด้านล่างแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะคลุมด้วยพลาสติกแรปแล้วก็พักไว้ประมาณ 40-50 นาทีค่ะ หลังจาก 40 นาทีผ่านไปนะคะ จะเห็นว่าโดของเราขึ้นฟูเป็น 2 เท่าเลยล่ะค่ะ จากนั้นเราจะปิดฝาค่ะ จะต้องทาเนยที่ฝาก่อนนะคะ เราจะอบที่ 180 องศา 35 นาทีค่ะ 35 นาทีผ่านไปขนมปังของเราสุกแล้วค่ะ มาลุ้นหน้าตาขนมปังของเราค่ะ ว้าว สีสวยมากเลยค่ะ ใช้ปลายมีดแซะเบาๆแบบนี้นะคะ ว้าว สีสวยกำลังดีเลยค่ะ ขนมปังของเราก็พร้อมที่จะนำไปทานในแบบที่เราชอบแล้วนะคะ เนื้อสัมผัสของเขาเหนียวนุ่มหนึบ เพราะว่าเราใช้หัวเชื้อยูดาเนะค่ะ เป็นสูตรขนมปังของญี่ปุ่นที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยล่ะค่ะ คนญี่ปุ่นนิยมทานโชกุปังเป็นอาหารเช้าค่ะ เดี๋ยวเราจะโชว์ความเหนียวนุ่มของเขาให้ดูค่ะ นี่เป็นไงคะ นี่ค่ะ เหนียวนุ่มมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ลองทำดูนะคะ สูตรนี้ไม่ยากเลยค่ะ เป็นขนมปังที่เราชอบมากๆเลยค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะชอบเหมือนเราค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย